พระพุทธองค์ทรงสอนว่าหนึ่งไม่ว่าเราได้พบเจอใครเขาเหล่านั้นคือคนที่เราจะต้องได้พบเจอไม่มีใครเข้ามาในชีวิตเราด้วยเหตุบังเอิญ 2. ไม่ว่าจะเกิดเรื่องราวใดๆขึ้นในชีวิตเรามันเป็นเรื่องที่จะต้องเกิดไม่ว่าเรื่องนั้นจะดีหรือร้ายไม่มีเรื่องใดที่บังเอิญเพราะเราก็เคยทำอย่างนี้กับเขามาก่อนเมื่ออดีตชาติ 3. เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นเกิดเมื่อไหร่ที่ไหนเวลาใดนั่นคือเวลาที่เหมาะสมที่สุดแล้วไม่มีอะไรที่ไม่ควรเกิดเพราะมันต้องเกิดต่อให้คุณเตรียมตัวหรือไม่ได้เตรียมตัวเมื่อปัจจัยถึงพร้อมสิ่งเหล่านั้นก็จะเกิดขึ้นในทันที 4. เมื่อปัจจัยจบต้องยอมรับว่าจบอย่าเหนียวรั้งอย่าเอาแต่อาไหยอาวรขอให้รู้ว่าเมื่อสุดมือสอย ก็ให้ปล่อยมันไปกล้าเผชิญในสิ่งที่เกิดขึ้นเรื่องดีๆกำลังรอคุณอยู่ข้างหน้าทําทำความดีในปัจจุบันให้มากที่สุดและไม่ต้องสนใจว่าเราเคยทำกรรมอะไรมาบ้างเพราะคิดไปก็เปล่าประโยชน์เราทำอะไรกรรมเก่าไม่ได้แล้วแต่ผู้มีปัญญาจะคิดว่ากรรมใหม่ดีๆมีอะไรที่ยังไม่ได้ทำแล้วควรทำได้บ้างแล้วจึงทำสรุปกรรมดีในปัจจุบันสำคัญที่สุด การนินทาว่าร้ายเป็นเรื่องของเขาการให้อภัยเป็นเรื่องของเราการชอบพูดถึงความดีของเขาคือความดีของเราการชอบพูดถึงความไม่ดีของเขาคือความไม่ดีของเรา